เปิดบ้านเอมี่ กลิ่นประทุมถูกอดีตแฟนตามทวงคืนค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนติดตามรับชมอย่างมาก ด้วยความที่เจ้าตัวเองนั้นแต่งงานกับหนุ่มซีศิวัฒน์ควงสามีมาพูดคุยกันในช่วงนั้นล่ะค่ะ โดยรายการหนึ่งนะคะ ก็มีคนสอบถามคำถามกับดีเจแมน แต่ก่อนจะเริ่มต้นคำถามเอมี่ก็ได้พูด ใช่ฉันมีแฟนอยู่แล้วและทิ้งแฟนมาเพื่อมาคบกับเธอชอบเพราะเธอปากดีอยากลอง ทำเอาซีศิวัฒน์เนี่ยถูกใจและซีเองก็เริ่มถามเอมี่ทันทีว่าจริงไหมแฟนคนแรกของคุณเป็นคนในวงการ และปัจจุบันเขาแต่งงานมีลูกแล้ว ทำเอาเอมี่ถึงกับเขินมากเก็บอาการไม่อยู่ก่อนจะยอมรับเล่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ป.4 จนประถมก็ไปต่อมัธยมด้วยกัน ก็เป็นเพื่อนกันมากับแมนเป็นเพื่อนกันมาตลอดก่อนที่ซีจะโทรหาแมนและถามว่าจริงหรือไม่แมนกับเอมี่เคยกุ้งกิ้งกันมาก่อนตอนงานที่ดีเจแมนบอกว่าผมจะเล่าให้ฟังคุณน่ะเป็นคนขโมยหัวใจของผมไป ผมจีบเข้ามาตั้งแต่ป.1 ตอนที่เอมี่จะบอกว่ามาเรียนตอนป.4 อีก แมนเองก็เลยเล่าว่าเขาเนี่ยมาตอนป.4 แล้วพูดไทยไม่ได้เป็นสาวแบบลูกครึ่งน่ารักมาก ผมประทับใจภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Puppy Love เราก็ดูแลกันจนเข้าบดินทร์หลังจากนั้นผมก็เกเรแต่เขาก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องการบ้าน บอกให้ผมเลิกทำตัวเกเรได้แล้ว ก็เป็นความรักที่น่ารักครับผม ซึ่งตอนแมนเองเล่าในเรื่องอดีตทำเอมี่อายหน้าแดงก่อนจะบอกว่าก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน งานนี้ดีเจแมนเองยังเล่าเสริมว่า ซึ่งไม่มีใครเคยรู้ ผมก็ไม่เคยพูด เพราะผมให้เกียรติในความเป็นเพื่อนกับเขาเสมอซีศิวัฒน์เองก็ถามต่อทันทีว่า แต่ตอนนั้นแมนก็มีความรู้สึกดีๆให้เอมี่ใช่ไหม พร้อมกับทำเสียงเลียนแบบพี่ชอตซึ่งแมนก็ตอบว่าทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้ว แต่คุณนั่นแหละมาแย่งผมไป ผมรู้สึกดีกับเขามาก จนผมรู้สึกว่าเขาจะเจออะไรที่ดีแล้ว ผมก็ไม่อยากไปทำร้ายเขา ผมยังคุยกับเขาอยู่เลยช่วงนั้น และคุณก็เดินมากับเขาที่นั่งเล่นทองหล่อ แล้วเดินผ่านผมไป ผมช็อกมาก แต่ผมก็เดินเจ็บๆออกไปแล้วก็ดีใจที่เขาได้เจอคนอย่างคุณ ขอให้มีความสุขนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีเจแมนเองเนี่ยออกมาเปิดเผยนั่นเองละค่ะ